โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ
ควบคุมการผลิตรายการโดยนางสาวสมจิตน้ำค้าง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในสามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
อันดาอันดามัน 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 โอ้เจ้าทิวสนงามอ่อนอ่อนผ่อนตามลู่ลมเฮคลื่นดังระงมฟ้าสมเพลงขับขานสาบกลิ่นไอพัดปลิวปลิวโตลมพัดผ่านบุงาอันดามันดอกพลิงนั้นแรกบาน หากเป็นใครสักคนลำบากลำบนเช่นเราจะมีใจให้เขาเขามีใจตอบมาฝากเป็นรอยยิ้มยิ้มจากดวงใจของข้าผ่านไปทางสายตาจากตัวข้าคนเล เจอคนงามที่ใจเกินกว่าใครๆสุดจักคะเน เรามันลูกชาวเลด้วยกันยังถึง คนตั้งเกหาปลาให้สุกุราพาใจคะนึง มันยังติดยังตรึงซึ้งใจ อันดาอันดามัน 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 เมื่อออกเลลากอวนดังหมู่นางนวลหากินอาบเหงื่อกายไหลรินไม่สิ้นแรงพลังหากจะมีเคราะห์ร้ายขอปลอดภัยถึงฝั่งคลื่นและลมบางๆช่วยนำทางให้ที จากกันไปชั่วคืนดังหมื่นคืนวันชั่วปีไม่ลืมเลือนสักทีถ้ามีใจให้กันกลางทะเลเวิงวางยังไม่เกรงไว้วันบุงาอันดามันโลกสร้างสรรค์คือคนเล เจอคนงามที่ใจเกินกว่าใครๆสุดจักคะเน เรามันลูกชาวเลด้วยกันยังถึง คนตั้งเกหาปลาให้สุกุราพาใจคะนึง มันยังติดยังตรึงซึ้งใจ อันดาอันดามัน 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 อันดาอันดามัน
จังหวัดชายแดนภาคใต้มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่งดงามมากมาย ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว หาดนาราทัศน์ น้ำตกป่าโจ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว มหัศจรรย์แห่งมัสยิดกลางปัตตานี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้ สุดยอดแห่งพระนิรันตรายเมืองใต้ ภายใต้ศรัทธา ความเชื่อ วิถีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และพร้อมรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่น
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์ ตอนกระโปะดอกแก้ว สหกิจชุมชนเพื่อสังคม สหกิจชุมชน กระโปะหรือข้าวเกรียบปลา ตราดอกแก้ว เป็นความพยายามในการสร้างอาชีพให้แก่กลุ่มแม่บ้านในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสามารถหนุนเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัว ผ่านผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่ยกระดับการออกแบบ และสร้างตลาดลูกค้าไปทั่วประเทศ ดังที่คุณโรสมาลินกิตินัย ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระโปะตราดอกแก้ว ได้เล่าให้ฟังถึงที่มาของการทำกระโปะ
คือโป๊ะเป็นอาหารพื้นถิ่นบ้านๆแต่ขึ้นห้างได้การุก็ปิ๊งไอเดียตอนนั้นว่าการุอยากทำกือโป๊ะล่ะเพราะอยากจะให้คนภายนอกได้รับรู้ว่า ภาคใต้บ้านเราสามจังหวัดบ้านเรามีอะไรที่ดีๆที่พร้อมที่จะจะนำเสนอให้ภายนอกรู้ แต่ว่าขั้นตอนของการุจะมองว่ากือโป๊ะที่เอาเอามาขายในห้างอ่ะมันคงไม่ใช่ลักษณะถงกล้วยแขกก็เลยต้องแต่งตัวให้สวยงามให้เป็นภาพลักษณ์ที่ว่าเป็นของฝากได้ของพร้อมทานได้นะคะ
กรือโป๊ะตราดอกแก้ว เป็นกิจการเพื่อสังคมเล็กๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนวาระสตรี และสร้างศักยภาพของผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ และเหตุการณ์ในพื้นที่ ด้วยความพยายามสร้างองค์ความรู้ ด้านการผลิต และการเชื่อมต่อกับตลาดที่ทันกับยุคสมัย
แต่ณภาวะปัจจุบันภาวะสถานการณ์โควิดนี้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เราก็ต้องมาต่อสู้แล้วต้องมาเริ่มต้นใหม่โดยที่ว่าขายออนไลน์มากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายหน่วยงานก็มาหนุนเสริมมาช่วยให้ความรู้เรื่องออนไลน์นะคะ วินาทีนี้การขายออนไลน์เป็นทางเดียวที่อยู่รอดได้นะคะ ทางดอกแก้วก็จะมีการขายทางแพลตฟอร์ม Shopee บ้าง Lazada บ้าง แล้วก็ไลฟ์สดบ้างค่ะ เรามีโอกาสดีตรงที่ว่าขณะที่สถานการณ์บ้านเราแย่ๆ แต่ว่ามีหลายหน่วยงานพร้อมที่จะหนุนเสริม อย่างเช่นกลุ่มดอกแก้วนะคะ จะมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มปัตตานีนะคะ ก็ให้ความรู้ขั้นตอนการผลิตการยืดอายุของอาหารนะคะ สำนักงานพาณิชย์ก็เรื่องทางด้านการตลาดนะคะ อุตสาหกรรมก็จะให้ความรู้เรื่องออนไลน์บ้าง แล้วก็แพคเกจจิ้งบ้างนะคะ
กรือโป๊ะของที่นี่ มีวางขายตามร้านขายของฝาก และบนเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Shopee Lazada โดยมีแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกซื้อ การทำงานร่วมกับชุมชน ผ่านการเสริมสร้างทางเศรษฐกิจ เป็นอีกแนวทางในการสร้างสันติภาพ ผ่านการวางรากฐานที่มั่นคงด้านอาชีพ สร้างสถานะให้เข้มแข็ง และสร้างการเปลี่ยนแปลงของสังคม ด้วยพลังและศักยภาพของสตรีในชายแดนใต้ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะท่านผู้ฟังคะกลับเข้าสู่ช่วงของ ใต้สันติสุขนะคะทางสวทสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะกับดิฉันดีเจเล็กค่ะส่งต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะคะทางด้านของเลขาธิการสอบต.ค่ะก็ชื่นชมเยาวชนชายแดนใต้นะคะที่เข้ารับการอบรมศาสนาที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ท่านก็หวังให้เยาวชนทุกคนนะคะเติบโตเป็นคนดีของสังคมแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับหลักคำสอนของศาสนาที่ดีงามค่ะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบทนะคะก็ลงพื้นที่เยี่ยมให้ขวัญกำลังใจแก่เยาวชนที่เข้าศึกษาที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะพร้อมดูสถานที่เพื่อจัดเตรียมกิจกรรมส่งเสริมการสร้างคนดีตามหลักการทางศาสนาที่ถูกต้องเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศาสนาที่มีความสำคัญอย่างมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งก็ประกอบกับ พระราชบัญญัติการบริหารราชการศาสนาที่มีความสำคัญอย่างมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะพ.ศ.
องพันห้าร้อยห้าสิบสาม กำหนดให้ส่งเสริมศาสนิกชนทุกศาสนาได้มีการศึกษาอบรมหลักการทางศาสนาที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ อีกทั้งการเรียนศาสนาสำหรับเด็กมุสลิมและเด็กที่นับถือศาสนาพุทธก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อการปลูกฝังทางศาสนาเบื้องต้นตั้งแต่วัยเยาว์ อันนี้ก็จัดกันขึ้นที่วัดชลธาราวาสหรือว่าวัดร่อนนะคะ ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าสอบต.นะคะ จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่เนี่ยร่วมกันสืบสานและก็รักษาสังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ รวมทั้งขับเคลื่อนการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจต่อหลักการทางศาสนาที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องนำไปสู่สังคมของคนดีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ โดยมีนางสุนิสารามแก้วค่ะ ผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กรมประชาสัมพันธ์นะคะ นายปัญญานวมประวัติ ผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กรมพัฒนาชุมชน ข้าราชการในสังกัดสอบต.คณาจารย์และก็เยาวชนที่ร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย คนเลยทีเดียวนะคะ ในการนี้เองค่ะ เลขาธิการสอบต.ยังกล่าวอีกนะคะว่าเยาวชนที่เข้าร่วมศึกษาศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ยเป็นจำนวนตัวเลขที่ไม่มาก แต่หากจำนวนดังกล่าวเนี่ยสามารถเป็นสะพานส่งต่อความดี เผยแพร่หลักคำสอนที่ถูกต้องของศาสนาไปยังเพื่อนฝูงและครอบครัว ก็เชื่อว่าจะสามารถสร้างสังคมที่ดีตามหลักศาสนาไปทั่วทุกมุมในชายแดนภาคใต้นะคะ แล้วก็จะส่งผลให้เยาวชนพุทธบุตรเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม ผลักดันการพัฒนาทุกมิติ ทั้งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สุขภาพ การศึกษาอาชีพ และเป็นคนดีคนเก่ง มีความสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และในอนาคตก็อยากเห็นลูกๆทุกคนเป็นลูกหลานชาวพุทธที่มีความใกล้ชิดหลักคำสอนของศาสนา โดยมีการพัฒนาการแสดงออกทางมารยาทของชาวพุทธให้เป็นคนดี มีกิริยาวาจา และก็พฤติกรรมอันพึงประสงค์นะคะ การพัฒนาศีลเป็นการฝึกตนให้เป็นคนดี มีศีลธรรมประจำใจ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มีการพัฒนาจิต ฝึกให้เป็นคนที่มีพลังจิตและก็สุขภาพจิตที่ดีนะคะ มีการพัฒนาปัญญาฝึกให้เป็นผู้ที่มีชีวิตอย่าง เอ่ออย่างรู้เท่าทันโลก นำชีวิตไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้นะคะ สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็มีการจัดการศึกษาทางศาสนาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีความหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด หรือว่าตาดิกา ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หรือว่าสพอ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศาสนาที่มีความสำคัญอย่างมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ อีกทั้งการเรียนสำหรับเด็กมุสลิมและก็เด็กที่นับถือศาสนาพุทธก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปลูกฝังหลักการทางศาสนาเบื้องต้นตั้งแต่เยาว์วัยนะคะ สอบต.ก็เลยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้มีกิจกรรมดังกล่าวขึ้นค่ะเพื่อที่จะ ส่งเสริมสังคมคนดีบนวิถีแห่งความหลากหลายของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งจากการรับฟังข้อเสนอของผู้นำศาสนาก็พบว่ากระบวนการขัดเกลาทางศาสนาให้เด็กและเยาวชนในปัจจุบันเนี่ยกระทำได้อย่างจำกัดเนื่องจากว่าขาดการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการสนับสนุนอาหารกลางวันให้เด็กได้รับประทานอาหารในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือว่าตาดิกาและก็ศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์หรือว่าสพอซึ่งจะทำให้เกิด สมาธิการศึกษาเล่าเรียนหลักศาสนาเพื่อสร้างสังคมคนดีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและก็เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนะก็ถ้าเกิดว่ามี โครงการอาหารกลางวันดีๆเนาะแล้วก็ในส่วนของศูนย์เองก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นี่ก็จะช่วยได้อีกเยอะทีเดียวนะอย่างน้อยๆเนี่ยกับการสร้างสังคม คนดีที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขก็เกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ ส่งต่ออีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่มีการเปิดเวทีระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะโดยทางด้านของสอบต.ก็จัดเวทีขึ้นเพื่อที่จะสะท้อนปัญหาความต้องการแล้วก็มีการเสนอแนวทางการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะคะรวมทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อที่จะมุ่งแก้ไขและก็ยกระดับประชาชนให้เกิดความยั่งยืนในทุกมิตินะคะซึ่งก็จากการที่สอบต.ได้ดำเนินการกิจกรรมสร้างความเข้าใจและก็ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆให้กับพี่น้องเครือข่ายภาคประชาสังคมกลุ่มองค์กรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะด้วยการสร้างองค์ความรู้ด้านสันติวิธี แล้วก็ ยังมีการสร้างความเข้าใจต่อแนวโน้มนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขพื้นปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงการเปิดเวทีระดมความคิดเห็นต่อการสร้างสังคมสันติสุขที่ยั่งยืนแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกฝ่ายนะคะเพื่อ ให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเกิดสันติสุขได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมกันที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะนายชนะทันแสงพุ่มค่ะรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็ร่วมรับฟังเวทีเสริมสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสนับสนุนกระบวนการสันติสุขนะคะจัดโดยโรงเรียนพลเมืองนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้าจังหวัดยะลาโดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานสอบต.วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของสอบต.แล้วก็นักเรียนพลเมืองดีเข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียวนะคะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆวันเสาร์ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็มีการสับเปลี่ยนเนื้อหาในการอบรมในแต่ละสัปดาห์นะคะทำให้ได้รับความสนใจและความร่วมมือจากผู้เข้ารับการอบรมเป็นอย่างมากทั้งจากการเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นหรือว่าการเข้ากลุ่มเพื่อสะท้อนมุมมองในการแก้ไขปัญหา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันนะคะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อสอบต.ค่ะที่จะนำผลของกิจกรรมไปสู่การบูรณาการและก็แก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือว่าขยายผลการปฏิบัติงานตามข้อเสนอให้เกิดผลดีต่อทุกฝ่ายด้วยนะคะซึ่งในการนี้เองเนี่ยการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนและภาคประชาสังคมเนี่ยนะคะที่ผ่านมามีภารกิจอะไรในพื้นที่อยากให้สบอช่วยเหลืออะไรในอนาคตบทบาทสำคัญของสอบต.ในการที่จะพัฒนาพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบต.ก็มีแผนทำงานใหม่โดยเฉพาะยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนในพื้นที่ให้แต่ละครอบครัวนะคะสามารถมีรายได้เลี้ยงคนในครอบครัวได้ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะพร้อมทั้งมีการจัดตั้งสถาบันภาษาหกภาษานะคะก็ประกอบด้วยภาษาไทยภาษาอาหรับมาลายูตุรกีจีนอังกฤษอันนี้ก็เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของเยาวชนในพื้นที่ให้เยาวชนนั้นมีอาชีพมีรายได้อย่างยั่งยืนนะคะก็เรียกได้ว่าเยาวชนหนึ่งคนเนี่ยสามารถดูแลครอบครัวและก็ต่อยอดสู่คนในชุมชนพร้อมพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองก็คาดว่าหากรัฐและเอกชนร่วมกันดำเนินงานพัฒนาก็จะสามารถแก้ปัญหาในพื้นที่ได้อย่างดีทีเดียวนะคะส่วนทางด้านของนายรอชิดีเลิศอริยพงศ์กุลนะคะประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองเนี่ยสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดยะลาเนี่ยก็กล่าวว่าปัญหาการก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงยืดเยื้อยาวนานที่ทำให้สันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นดินแดนแห่งความงดงามทางพหุวัฒนธรรมเนี่ยทำให้มีการจางหายไปในระยะเวลายาวนานถึงสองทศวรรษดังนั้นในห้วงของความคิดความรู้สึกของคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อยากเห็นสันติสุขที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนแล้วก็ภาควิชาการที่ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดสันติสุขนะคะเพราะฉะนั้นการเปิดเวทีความคิดเห็นหรือว่าเวทีสาธารณะเนี่ยก็คือการที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นได้นะคะก็หากว่าใครสนใจอยากมีข้อเสนอแนะนะคะก็สายด่วนหนึ่งแปดแปดศูนย์นะคะยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะค่ะวันนี้ค่ะช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะมีเรื่องราวนำมาฝากเยอะเลยเวลาหมดพอดีพอดีนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้เล็กซี่และทีมงานสวทสุพรรณบุรีลาไปก่อนโชคดีมีความสุขสวัสดีจ้า
แค่เพียงแรกพบใจก็รบกับคำว่ารัก นับวันที่จาก ไม่มีวันไม่คิดถึง ห้ามใจเท่าไร ใจซื่อก็ยังดื้อดึง รักและคิดถึง มากเกินจะห้ามใจไว้ ยอมแพ้ใจเรา พี่บ่าวจะเข้าใจไหม ยอมยกหัวใจเปี่ยมรักฝากพี่เอาไว้ ให้พี่คนเดียวชาตินี้ไม่มีให้ใคร ยอมให้หัวใจพี่กำไว้เพราะคำว่ารัก ยอมเป็นลูกไก่ ให้ใจพี่กำเอาไว้ จะบีบคงตายใจร้ายก็คงช้ำหนัก แต่ใจดวงนี้น้องมีให้พี่เพียงรัก จะเจ็บจะจากยังอยากอยู่ในใจพี่ ยอมเป็นลูกไก่ ให้ใจพี่กำเอาไว้ จะไม่หวั่นไหว เพียงใจพี่ไม่นายนี้ แค่พี่ใจเดียวดูแลลูกไก่ตัวนี้ สัญญาจะดี รักพี่ไปจนวันตาย ยอมเป็นลูกไก่ ให้ใจพี่กำเอาไว้ จะไม่หวั่นไหว เพียงใจพี่ไม่นายนี้ แค่พี่ใจเดียวดูแลลูกไก่ตัวนี้ สัญญาจะดี รักพี่ไปจนวันตาย